ก็สวัสดีครับ พอดีวันนี้นะครับก็ มี งานฌาปนกิจนะครับ หลวงพ่อสุเมธนะครับ ก็ตอนนี้ท่านครูบาโย่งก็กำลังเฝ้านะครับ กอง เชิงตะกอนอยู่นะครับ เพราะว่าเดี๋ยวอาจจะมีเรื่องของไฟไหม้หรือว่า ศพเนี่ยจะเผาไหม้หมดหรือเปล่าอะไรอย่างนี้เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับวันนี้ ก็ ขี่จักรยานมานะครับ คนเดียว <laughs> เปลี่ยวๆเลยนะครับ ก็มาตามทางนะครับขึ้นมา ก็เข้าป่านะครับ จะตรงที่เผาศพเนี่ยก็จะเป็นลานหินนะครับ แล้วก็จะมีเชิงตะกอนนะครับขึ้นมา อันนี้ก็ แอดมินก็ เดินทางนะครับมา เดี๋ยวพาไป ชมนะครับบรรยากาศ นะครับ ก็ขับรถมาตามทางนะครับ ขณะนี้ก็ไม่รู้ว่ามีใครอยู่บ้างนะครับ ตรงที่ ลานหินนะครับ เดี๋ยว อีกสักครู่ก็จะน่าจะถึงแล้วนะครับ ใกล้จะถึงแล้ว ตอนนี้ก็มี รถจอดอยู่หนึ่งคันนะครับ น่าจะเป็น ทีมงานของครูบาโย่งนะครับ อยู่ตรงนี้หนึ่งคันที่เห็นไฟ อยู่ในขณะนี้นะครับ ก็คือ จะเป็น ตรงเตาเชิงตะกอนนะครับ เดี๋ยวเราจะไปดูกัน อันนี้ก็คือถ่ายแบบไม่คัดเลย ตรงนี้ก็ เป็นลานนะครับ ที่ เป็นลานที่จัดงานนะครับ แล้วก็ จะมีเชิงตะกอนอยู่ ไม่แน่ใจว่าครูบาโย่งไปหรือยังนะ อ๋อ นี่ครูบาโย่งอยู่ตรงนี้ เห็นมืดๆ ครับอันนี้ก็ เป็นเชิงตะกอนที่ เผาเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ เหลือแค่เท่าฐานนะครับ สุดท้ายแล้วก็
อันนี้ก็ใช่เนี่ยกระดูก
เหลือแค่เท่านี้นะครับ
เนี่ยนี่ก็ใช่พอแล้วเก็บไว้ตรงนั้นนะครับ พอแล้วครับพอแล้วครูบาพอแล้วใครไว้ตรงนั้น
นี่ก็เป็น พระนะครับที่ท่านก็มาเฝ้านะครับ เพื่อไม่ให้ เกิดไฟลุกลามหรือว่า มาเฝ้า เผาให้ หมดนะครับ จะได้ไม่เหลือนะครับเศษซากอะไรต่างๆ ตอนนี้ก็ใกล้จะเสร็จเรียบร้อยนะครับสำหรับการจัดการ นะครับ เรื่องของการเผาศพนะครับ ก็เป็นงานแรกนะครับ เป็นงานแรกที่วัดป่าบ่อน้ำพระอินทร์นะครับ มีงานศพนะครับ แล้วก็ ทางวัดนะครับ ก็ได้ ฌาปนกิจที่ลานหินนะครับ คือปกติแล้วเนี่ยก็ ปกติก็จะมีพระ นะครับมา นั่งภาวนาแถวลานหินเนี่ยครับ ก็คือ อันนี้ก็คือลานภาวนานะครับ ที่ตรงนี้ก็คือจะ มีตามจุดต่างๆ แล้วทีนี้ก็คือ เหมือนกับว่าที่นี่ก็ได้ up level ขึ้นเป็นเลเวล <laughs> จากเลเวล10เป็น120เรียบร้อยแล้วนะครับ นี่นะครับ ก็ถือว่า พระที่ท่านจะมาภาวนาก็ต้องเลเวลสูงสักนิดนึง <laughs> เพิ่มระดับ ความประทับใจนะครับในการภาวนา แอดมินก็ เคยมาไลฟ์สดกับครูบาทุยนะครับ แถวนี้ ช่วงหน้าฝนนะครับ ก็บรรยากาศดีนะครับ เนี่ยนะครับ ก็เป็นโขดหินตรงนี้นะครับ ตามโขดหินอะไรต่างๆนะครับ ก็จะมีพระนะครับที่ท่านมานั่งภาวนานะครับ ตอนนี้ก็จะมี เชิงตะกอนให้ดูด้วยนะครับ ก็ คือญาติธรรมถ้าต้องการที่จะมาฝึกจิตฝึกใจก็ที่นี่ได้นะครับ วัดป่า บ่อน้ำพระอินทร์เนี่ยก็ยินดีต้อนรับนะครับ ทุกท่านเลยที่จะ มาฝึกตัวเองนะครับ นมัสการครูบาโย่งครับ ในเรื่องของการจัดการนี่มีอุปสรรคอะไรไหมครับครูบา
ไม่มีวันนี้ราบรื่น
ราบรื่น
เรียบร้อยไปได้ด้วยดี
ครับ
ด้วยบารมีหลวงตา
สุดยอดเลยนะครับ ไม่มีอุปสรรคใดๆเลยนะครับ
ราบรื่น
เผาตอนที่เผานะครับก็ได้เรียกว่าได้ปลงสังเวชนะครับ ก็เผากันแบบกลางแจ้งไม่มีเมรุนะครับ ที่วัดป่าบ่อน้ำพระอินทร์ก็ทำเป็นเชิงตะกอนขึ้นมานะครับ ก็หลวงพ่อสุเมธก็ได้แสดงธรรมนะครับ เป็นครั้งสุดท้ายนะ ก็คือเรียกได้ว่าเป็นอาจารย์ใหญ่นะครับ <coughs> ให้ได้ปลงสังเวชกันนะครับ เดี๋ยวเราจะตัดคลิปเอาภาพนั้นลงมาให้ดูนะครับ 5 4 3 2 ครูบาโย่งก็จัดการนะครับดูแลเรื่องของความปลอดภัยแล้วก็เรื่องของการความระเบียบเรียบร้อยนะครับ ตอนนี้ก็ใกล้จะเสร็จสิ้นลงแล้วสำหรับภารกิจในการเผาศพนะครับ ก็มาเฝ้านะครับ ก็มีพระหลายๆรูปนะครับ ที่ท่านก็มาทำหน้าที่นะครับ เฝ้าเชิงตะกอนเผื่อแบบว่าอาจจะมีหญ้านะครับ เศษหญ้าเศษอะไรที่มันอาจจะติดไฟแล้วก็ปลิวนะครับ มันก็อยู่ใกล้ป่านะครับ ก็คอยระวังนะครับสำหรับเรื่องของอุปสรรคอะไรต่างๆก็ไม่มีนะครับ ก็ลุล่วงไปได้ด้วยดีแต่ลมช่วงนี้ก็ลมแรงนะครับ อีกสักหน่อยนะครับ ก็เดี๋ยวจะนำน้ำนะครับ มาดับไฟ เพื่อที่จะไม่ให้มีไฟที่มันจะลุกลามนะครับ นี่ก็เป็นนะครับ หน่วยดับเพลิง <laughs> ก็คือตอนนี้เราก็จะเริ่มที่จะดับไฟนะครับ เพราะว่าการเผาศพก็ได้เสร็จสิ้นลงแล้วนะครับ ก็พระท่านก็จะดับไฟนะครับ เพื่อที่จะตอนกลางคืนเนี่ยไม่ให้ไฟลุกลามนะครับ เพราะว่ามันอยู่ใกล้ป่านะครับ ก็ วันพรุ่งนี้นะครับก็อาจจะ ทางญาตินะครับก็อาจจะมา เก็บนะครับ กระดูกนะครับที่ อยู่ตรงนี้นะครับ ของหลวงพ่อสุเมธนะครับ
มีกะเพราหมูกะเพราไก่เยอะแยะเลยนะจ๊ะ ผมขอเป็นเครื่องในไก่ได้ไหมครับไข่ดาวก็มีนะจ๊ะ
คุณนี้มีบัวรดน้ำบ่วะ ว่า
ครูบาโย่งถามนะครับว่า เสาแดงเนี่ย มันเหมือนเสาไฟแล้ว ท็อปจะเอาไป ติดทางเข้ากุฏิไหมเขาก็โอเคอยู่นะครับ <laughs> ก็จะ น่าจะเอาไป ติดโซลาร์เซลล์อะไรอย่างเงี้ยนะครับก็ ส่วนตัวแล้วนะครับแอดมินก็ไม่เป็นอะไรนะครับแต่ว่าคนอื่นเขาจะกลัวหรือเปล่าเท่านั้นเองนะครับ คือถามว่าเรื่องความกลัวเนี่ยเมื่อก่อนก็ มันก็มีนะครับเคยมีความกลัวแต่ว่า คือแอดมินเองก็ได้ไปภาวนาอะไรต่างๆนะครับที่แบบ ย้ายที่ไปนะครับ จากเคยนั่งในห้องนะครับนั่งภาวนาในห้องก็เริ่มออกไปป่าหลังบ้านอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็จนมาอยู่ที่วัดนะครับก็ มัน ความกลัวมันก็เริ่มหายไปเรื่อยๆนะครับคือมันอาจจะมีอยู่บ้างนะครับที่สังเกตตัวเองอยู่แต่ว่ามันก็จะน้อยมากๆนะครับ ความกลัวมันก็จะน้อยมากๆถ้าถามว่า บาโย่งจะเอาเสาแดงเนี่ยไปติดนะครับ ไปติดไฟให้ ก็แอดมินเองก็ไม่ติดนะครับไม่หมายถึงว่า ไม่ได้มีปัญหาอะไร นะครับก็คือ ติดเอาไปติดทางเข้ากุฏก็โอเคนะครับ แต่หมายถึงว่าคนอื่นเขาจะเป็นยังไงก็อันนี้ไม่รู้นะครับอย่าง คนที่ผ่านไปผ่านมาอะไรอย่างเงี้ยนะครับถ้าเขารู้นะ <laughs> ส่วนตัวแอดมินก็ไม่มีปัญหาอะไรนะครับ ตอนนี้ก็ หน่วยดับเพลิงก็ทำงานกันขยันขันแข็ง น่าจะน้ำไม่พอนะครับเดี๋ยวต้องมีอีกรอบหนึ่ง เดี๋ยวต้องเอาน้ำมาอีกรอบหนึ่งนะครับเพื่อที่จะดับไฟให้หมดนะครับ เดี๋ยว ครูบาท่านจะพา มาดูเศษนะครับ ที่ อาจจะพอเห็นได้นะครับ
เดี๋ยวข้างล่างมันก็จะดำๆหมด
อ๋ออันนี้คือเก็บออกมาส่วนหนึ่งแล้วใช่ไหมครับครูบา นี่นะครับ
จากร่างใหญ่ๆธาตุสี่ขันธ์ห้าเหลือแค่นี้
เดี๋ยวแค่ไอแล้วส่วนที่ข้างในก็อาจจะยังพอมีเหลืออยู่ใช่ไหม
มี
แต่อันนี้ก็คือเก็บออกมา
เก็บ
นี่มีอยู่ขาวๆนี่
เป็น เศษที่มันใหญ่
เหลือเจ้าภาพเขาจะไปทำ
นี่ขาวๆนี่กระดูกกันครับ
ๆครับ
พิธี
นี่ยังมีอีกเยอะ
ในนี้ก็ยังมีอีกนะครับ
ขาวๆกระดูกกันนะครับที่เห็นขาวๆ ขาวๆกระดูกกันนะครับนี่ขาวๆนี่
นี่ เศษขาวๆนะครับก็
ขาวกระดูกกันนะครับนะ
เดี๋ยวทางญาติก็คงจะได้ มาเก็บพรุ่งนี้เช้านะครับ นี่นะครับ
แค่นั้นนะครับมีพวกนี้
คือก็มีโอกาสได้คุยกับพี่อัดนะครับว่า ตอนที่ไปเนี่ย ธาตุสี่นี่อะไรไปก่อนนะ พี่อัดก็บอกว่า ธาตุสี่เนี่ยลมนะครับไปก่อน ว่า คนเราเนี่ยเสียชีวิตก็ ไม่หายใจนะครับลมไปก่อน แล้วต่อมาก็จะเป็นธาตุไฟนะครับก็คือความอุ่นในร่างกาย ร่างกายก็จะเย็นลงนะครับ ส่วน ธาตุที่ต่อมาที่ไปต่อก็คือธาตุน้ำนะครับก็คือน้ำเลือดน้ำหนองอะไรต่างๆนะครับจนสุดท้ายก็คือธาตุดินนะครับ ก็ หลอมรวมกันนะครับเป็น ดินนะครับที่เราเห็นอยู่เนี่ยนะครับ
น้ำก็เอาไฟไปเผา หายหมด
สุดท้ายก็เท่านี้นะครับครูบา
ที่ว่าตอนแรกเขาเกิดมาก็มีลมหายใจมา บัดสุดท้ายลมหายใจก็ไปก่อน
ครับ
พอเบิดลมแล้วก็เหลือหยัง เหลือแต่ดินโคโล ธาตุดิน
ครับ
ไฟเผาเข้าไปก็บ่ยัง มากกว่าความดีคือทำยังไงเราจะไม่มีตัวตน
ตายเกิดมาตายตาย ก็คือ มีสติปัญญา
มากกว่าความดี คือไม่มีตัวตน ดีก็บ่เอาชั่วก็บ่เอานะครับครูบา
มีเงินหมื่นล้านใช้บ่หมดหลวงตาว่า
แต่กว่าสิอยู่เหนือดีเหนือชั่วได้ก็มันก็ต้องมีดีมีชั่วล่ะก่อน
ครับ
บาดฐานก็ส่ำกันเบิดละคนเรา เบิ่งเอา ลมหายใจมีส่ำกัน สติปัญญาฝึกเอา ฝนเอา ให้กันได้แค่คำแนะนำ
มอไซค์คันนี้
สุดท้ายแล้วนะครับก็
รถไฟฟ้านะของสำรอง
ทางทีมงานก็จะ เสร็จสิ้นภารกิจนะครับในการ ดับไฟแล้วก็จัดการเรื่องของการเผาศพเรียบร้อยนะครับ
ไฟจะลาม
พอดับไฟเสร็จนะครับก็
เหนือไปเห็นเนาะ
เช็คความเรียบร้อยอีกรอบหนึ่งนะครับ ก็จะ ทยอยกันกลับนะครับ ได้เวลานะครับ ตอนนี้ก็ประมาณสัก สามทุ่มครึ่งนะครับ พอดี 4 ทุ่มนะครับ ก็ เดินทางกันกลับนะครับ เรา เผาตั้งแต่บ่าย 3 โมงนะครับ ตอนนี้ สามทุ่มครึ่งแล้วนะครับ ก็ ลองคำนวณดูนะครับ ว่าใช้เวลาไปเท่าไหร่นะครับ ในการเผา นะครับ ดับมอดลงแล้วนะครับ
พายังทัน
จากกองไฟใหญ่ๆนะครับ
กรกำลังจะนิพพานครับ
ลุกท่วม
ขณะนี้เชิญกรกำลังจะนิพพานแล้วนะ
เหลือแต่เถ้าถ่านนะครับ ตอนนี้ ก็ไฟก็กำลัง ดับลงนะครับ
เลขา
ครูบาทุยก็ลงมานะครับ ลงมา ดูความเรียบร้อยแม่นบ่ครับครูบา นะครับมาเช็คความเรียบร้อยนะครับ
โอ้ยก็เรียบร้อยนี่แหละ โอ้ยแน่นอนอีหลี
ครูบาทุย
ก็มาอยู่
ตรงตามคอนเซ็ปต์ มาอยู่ความเรียบร้อย
<laughs>
กินกันจ่อๆในหางลังเกียร์เหรอ
ขาวเจ้าพวกแปลกๆตัวนี้บ่แม่นเห็ดเด้อ
ครูบาทุยก็มาพร้อมครูบาดลนะครับ
ทิ้งไว้คนเดียว
ก็ลงมา
มันสิมีสิทธิ์ประตูขึ้นอีกบ่
ตรวจสอบความเรียบร้อย
เดี๋ยว ผม เอาไว้ทางนึงก็ไปโยกเดี๋ยวผมอยู่มีเราพักก่อน ผมอยู่ใกล้ตรงนี้ไม่เป็นไร อยู่นู่นเลย
นี่แหละยังไม่กระดูกเพิ่น กระดูก แต่ว่า
มาแลมโบ้มาครับ ไม่แค่เป็นหนึ่ง
แล้วเก็บไว้อยู่ แลมโบ้อย่าไปหาสดเด้อ
หมามันคาบไปอีหลีเด้
คาบอีหลีแล้ว
คาบตอนมาเนี่ย บ่ หมานี่แหละ หมายามคืนนี่แหละ หมาแถวบ้านนี่มันขึ้นมา
แมวผมฝังไว้ประมาณเครื่องแกงมันยังพาไปคุยขึ้นมาเสือ
เอาอันกระดูกเด็กน้อยอันที่เอามาฝังหม่องกุฏิหลวงตาเนี่ย มันยังคาบมาเล่นอยู่เนี่ย โอ้ย เอ้ย ปิดปิดปิดตาตีมันกล้องแล้ว บ่กล้าเข้าหาหลวงตาเลยว่าไปช่วงนั้น
เหมือนกำลังพายุ
ครูบาทุยกับครูบาดลนะครับ วันนี้ก็ลงมาไลฟ์สดสนทนาธรรมนะครับ ที่หน้าเชิงตะกอนนะครับ แล้วก็พี่คมนะครับ ราชสีห์ก็มาด้วยวันนี้นะครับ ก็แอดมินน็อตนะครับ เป็นแอดมินทำหน้าที่ไลฟ์สดนะครับ สนทนาธรรม แล้วก็ตรงนี้ข้างหลังเป็นเชิงตะกอนที่เราได้ถ่ายกันตั้งแต่เริ่มแรกนะครับ ครับ ก็สำหรับวันนี้ก็ภารกิจการเผาศพนะครับ ก็เสร็จสิ้นลงไปแล้วนะครับ ก็ทางทีมครูบานะครับ ที่ท่านมาดูแลความเรียบร้อยก็ได้เสร็จสิ้นภารกิจแล้วก็กำลังเดินทางกลับนะครับ ส่วนทีมงานไลฟ์สดก็ยังอยู่ด้านหลังนี้นะครับ ก็สำหรับวันนี้เนี่ยก็เสร็จภารกิจแล้วนะครับ ก็ขออนุญาตญาติธรรมทุกๆ ท่านเลยนะครับ ที่กำลังรับชมอยู่ก็ฝากกดแชร์ด้วยนะครับ เพื่อส่งต่อบรรยากาศยามค่ำคืนนะครับ ในคืนนี้ แล้วก็ขออนุโมทนานะครับ กับทุกๆ ท่านเลยที่กดแชร์ออกไปแล้วก็กดติดตามนะครับ ช่องของครูบาฉ่ายนะครับ ซึ่งผมเองเนี่ยเป็นแอดมินอยู่นะครับ แล้ววันนี้ก็จบลงนะครับ ภารกิจเรียบร้อยดีนะครับ ไม่มีอุปสรรคใดๆ ทั้งสิ้นนะครับ ก็สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ